เขาล้มเขาล้มโอ้ย เออ
เออความไปพี่ทวน
แล่นไม่แห่พุ่น
ไปแม่พี่ทวนห่วยโอ้ย โอ้ย
ลงสิไปหน้าโอ้ยว่าลงอยู่
นายจังได้นาย
โอ้ลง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 
นั่งเด่น
โอ้ เป็นสิบครับดอกนี้เป็นสิบ โอ้บ่รอดจักโตบ่รอดจักโต
สายสาย
โอ้ โอ้ เบิดหมู่เบิดหมู่
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ครับคำแล้วอยู่ส่วนผุนมีตัวหนึ่งเด้อส่วนนึงผุนส่วนนั่งกี่หินผุน เห็นบ่เนี่ยผุนยังแลนอยู่ผุนมันตัวใหญ่แต่มันซับมันบ่ซับตา ห้า อ้าวเขากระดุมหัวบาดนี้
หก
เอาละครับ เอาสาวซอยกันสองคนเอาสาวสาวสาว เออ เรียบร้อยครับขึ้นมา
มาเอา
เอ้ย
อ่า
บ่เว้าบ่เว้าบ่เว้าสิบกว่าบ่เว้าดอกนี้ครับ ใหญ่เฮ็ดพอจอยว่าโอ้จะตัวใหญ่ เออ อ่าปึ๊บหนักอยู่บ่พอโอ้ยบ่เว้าสิบสิบบ่เว้าโอ้ย
เอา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 นี้
เออ
เอานี้อะไร
เออ ของแท้ครับพ่อจอยเฮาของแท้ครับ
พี่น้องมาลังมาเต็มเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ช่องกลับบ้านนาเฮามาตึกแหครับเขื่อนปากมูลคือเก่า วันพฤหัสบดีครับ วันที่สิบสามมีนาครับ มื้อนี้เขาเปิดระบายน้ำครับนึกว่าแต่เขาสิระบายเสาร์อาทิตย์โมแมน วันพฤหัสเขาหลักระบายน้ำครับเปิดหูไก่เขาพร้อมพอวี่ก็มาครับ จอยก็มา พอลงพอโทนพอสีเฮาครับพอมาก็มาครับมื้อนี้ กำลังนั่งจอบกันอยู่พอมาเพิ่นได้แล้วสิบสอง สิบสามว่าซั่น เพิ่นมาก่อนหมู่ครับเพิ่นได้แต่เช้าแน่เนาะ ตอนนี้เฮากำลังนั่งรอครับจักหน่อยอีกบ่เกินรอครับเดี๋ยวก็เข้าครับไปรับชมกันครับผม โอ้ย โอ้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 เหลือมามาเว้ยลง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  ปลารอดปลารอด โอ้ ปลาขึ้นมาสี่ห้าตัว เหลือจักตัวเนาะเหลือสี่อยู่ บ่เหลือสี่ก็เหลือสามเหลือสาม ฝ่าลงไปเอา โอ้แผนกลงครับมหันปลาเรียนเขามา ปลาตัวหน่อยแห้งหลอดตาแห โอ้ มาแล้วมันเวียนอยู่เลาะหนาลิงหนาลิงมันเวียนอยู่ ดอกแรกของมือครับของพ่อจอยมาเนี่ย
มันหลอดหลาย
มันหลอดหลายพ่อจอยมาเออดิหลายตัวอยู่หรอก สามตัว ปลาสามตัวสี่ตัวเอา
ตามมันจะไป
ปลาสามสี่ตัวครับพอสีเป็นแผนกลงครับมื้อนี้ สามสี่ตัวก็เอาคือเก่า มาเรื่อยๆครับวันนี้โอ้บ่ถึงสามสิบนาทีขึ้นเลย ดอกแรกก็มันเลยครับพ่อจอยเฮา ห้าตัวเอ้า โอ้ปลาตัวปลา หกหกเอ้าหกว่าซั่นแต่ว่าปลาตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ
รอดรอดรอดไปไงปลาไหลกูน่ะ
เออ ปลามาหลายอยู่ครับว่าซั่น มื้อนี้ระวายหูแรกครับ เงิน
บ่แม่นดอกปลาไหลบ่มีดอก
ดอกแรก เข้ามาเข้ามาสวยครับข้ากินมันบ้านพ่อจอยมาเนี่ยได้มาสวย พอพอมาปลาใหญ่เฮาเราจัดมาแล้วครับมื้อเช้าดอกหนึง ดอกหนึงครับนี่สิบสองโตครับดอกเดียวเลยครับเป็นเขียนได้สิบสองโตนะ พอละดงเลยหาครับเพิ่นมาก่อนเนาะ ไปครับคิวต่อไปเป็นคิวพ่อโทนบ้าน เอ้ย มาแล้วมาแล้ว
เอาไปผงผ่านมันจะใส่กระเดื่อง
โอ้แต่ว่าปลาตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ จังว่ามันหลอดติอืม ประมาณโล โลครึ่งประมาณโลครึ่ง ปลาหกตัว
เด่นของบ่
ขอโทษสางแหครับสางแห
เฮ็ดจังได๋สั่น
สางแหน่ะ
โอ้ยที่บ้านนึงดอก
<laughs>
ขนาด
เออ
บ่บ่เอามือ
เออ
เดี๋ยวให้บ้านที่
ออกสามสี่ตัวนะ เออ
บ้านเฮ็ดเอาบัดนี้
คือเก่าคือเก่าตัวเดียวสุดยอด
คือเก่าครับ สุดยอด ภาษีหันภาษีหันลงน้ำอยู่
เนี่ยใส่ถุงผ้า
เดี๋ยวลงน้ำแล้วครับวันนี้เฮา ฟ้าเริ่มมีเนี่ยครับ วันนี้วัน เป็นวันพฤหัสบดีครับ วัน พฤหัสวันที่ สิบสอง สิบสามมีนาครับสิบสามมีนาวันพฤหัสที่สิบสามมีนาเขาระบาย
วันปลาตัวเดียว
เขาระบายน้ำครับแต่บ่ฮู้ว่า ปกติสิระบายจะเสาร์อาทิตย์เนาะวันนี้มาวันนี้วันพฤหัสเพิ่นมาระบาย ก็เลยว่าเลยมาตึกแหเลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ อ่าดอกแรกก็แหกมันเลยครับจัดไปหก
คนบ่หมานคนบ่หมานกว่านี่
ขอโทษเลย เสร็จแว่นตาครับไปล่อคิวต่อไปครับผม ปลากำลังมีจะใส่งามๆครับช่วงนี้ ฝนก็ตกครับ ปลาขึ้นแน่งอยเนี่ยเห็นปลาหยากแน่เนาะ ไปไปล่ม สายสาย โอ๊ดโอ้
โอ้ย
เบิดหมูเบิดหมู
ดึงไว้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 
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ไหลออก
โอ้ยออกอีดี
ออกไปแล้ว
โอ้ยผุนยังแตกเวลาเวลาอยู่ถึงผุน
โอ้ยมันอยู่รวมหมดแล้วมันสับ ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้เลยเต้
ดึงไว้ดึงไว้
อ่าหกโต
ดึงไว้ดึงไว้
บ่ยัง
ดึงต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 ึง
นั่นแน่แผนนี่หกตัวแล้ว
ตกหนาลิงครับจังหวะนี่ โอ้
แล้วของมันคิดพี่
เหลืออยู่เหลืออยู่เหลืออยู่
เหลืออยู่หกตัว
เนอะ
เอาง่ามไว้เลย
บอกหรอก อยู่ใต้เพิ่นก็มีเด้อนั่นป่า
ของขอไปเรื่องเรื่องไว้ก็จะแย่เงี้ยเพิ่นไป
เดี๋ยวจักตัวเนาะเดี๋ยวสามตัวสี่ตัว มันซุปตา โอ้มันเขาที่พื้นเนาะ ปลาเขาที่พื้นครับมีสี่ เหลือสี่เหลือสี่ เหลือห้า เหลือหก เหลือห้าห้าหรือหก ห้าหรือหกหกหรือห้าเอาครับภาษีเฮาเป็น นักประดาน้ำครับวันนี้ มุดอย่างเดียว ลงตอมอย่างเดียวเป็นสายตอบ
เรื่องบาทดูบ่
จักโตจักโต
ตัวคิวไฟ ตัวคิวไฟนี่
บ่เรื่องอีไทยอีไทยมาน่ะ
นั่นอีไทยมาแล้ว ฟ้าอีไทย เหลือสี่โต
เมื่อวานบ่ได้เมื่อวานเด้อก็สิวานนั่นเมื่อวานบ่ให้กินน้ำได้นั่น รถไปตัวนึงมาหั่น
เอาแหดังนั่น
มันรถออกไปตัวนึง
เออ
มันรอดมันรอดออกไป
หลอดมันหลอดปลาตัวหน่อยครับมันเลยหลอด
นั่นเอาแหข่อยก่อน
สีเห่าเป็นนักประดาครับ มาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาอ้าวพ่อจอยเป็นพระเอกครับวันนี้ สี่กับหกเป็นสิบแล้วเด้
ไปไทยเมียเรา เนี่ยเหรอ
เอาใส่มือเลยสิ
เอาครับเอาครับดึงขึ้นมา
เล่าละ
เรียบร้อยโอ้ตัวนี้ ใส่
นี่เบิดอีกก็บอก
ใส่งาม
เอาเนี่ยเราแม่เมื่อวาน
เดี๋ยวผมอยู่ไหน
เฮ้ย
เออ
ตัวไปดอกไว้
วานคือกันเลย
ไม่ใช่มาแล้วถึงแนมหนาดูหลายนะ
เดี๋ยว
เราว่าบ่แน่เราจักล่ะ
หาครับ
แหพื้นเดียวเลยวันมาทุกคนเลย
ว่าผืนเดียวอยู่แต่ว่ามันมีหลายผืนในเฮียนะ
ว่าแฮพ่อใหญ่ตึกก็ได้แฮพ่อโทนตึกก็ได้ดอกมันยากแล้ว
อยู่คนในเฮือนอยู่
มาจังไงว่าจังซั่นวะ
อืม
นาที่เอิดมาเบิดตีคน
แนมบ่เห็น
มันคนในเฮือนได้ไอ้
คนน่ะเฮือนเอาไปก็สิแบ่งกันให้เราหั่นน่ะ
เออ
ยังให้บ้านบาทเดียวแบ่งสามเลยบ่
นี่ครับโอ้ปลาไทยไงเนาะพ่อโทนเนาะ
ไม่ใช่มา
ปลาไทยปลาไทยมาครับหน้านี่
โอ้คือลุกปลุกลงมา
กำลังเว้าเรื่องอีไทยอีไทยมาแล้ว
ไปไทยบ่
อีไทยมาแล้วอีไทยมาแล้ว
มีแต่ปลาหลุดหนุนเนาะ
โอ้
เร็ว
รุ่นแบบจรวดมีแต่รุ่นจรวดครับมื้อนี้ รุ่นสามโตโลสี่โตโลนะสี่โตนะสิโล รุ่นนี้ อ่าคิวต่อไปคิวโพวี่ครับบัน เออ เชี่ยวพอวี่ครับจังหวะนี่ ขาล่อล่อครับล่อเขาอีกครับผม
ลุมเขาลุมโอ้ยเออ
เออความไปพี่ทวน
แล่นได้แห่ผม
ไปพี่ทวนห่วยโอ้ย โอ้ย
ลงที่ไหนน่าโอ้ยวันต้องอยู่นั่งเด่นโทรศัพท์
นายจังได้นาย
โอ้ยลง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 
เลย อยู่ นั่งเด่นโทรศัพท์เลยอยู่บ้านนี่
โอ้ เป็นสิบครับดอกนี้เป็นสิบ โอ้บหลอดจักโตบหลอดจักโต พี่ทั้งพี่ทั้งพี่ก็มีเด้อพี่พี่พี่ เอาดีๆเอาดีๆ
ขาดไปแล้วตัว
ขาดที่ตัวใหญ่มัน เป็นสิบครับดอกนี้เป็นสิบ
พี่พี่มาพี่ก่อนมากี่ได้พี่ก่อน
พอจอยเห็ดเป็นสิบครับ
โอ้ยังเด่นโทรศัพท์เฉยอยู่ไว้ให้ลง
นั่น ยังมาเด่นโทรศัพท์อยู่ เออ พอจอยครับพอจอยเฮ็ดเหรอครับจังหวะนี้ โอ้ขาดเท่านั้นแล้วแห เอาขึ้นมาเบิ่งจักตัว คุณครับเรือมูมามูมาบเลย คุณครับ
ลงไปปาก
คุณครับเรือมูมามูมาบเลยคุณนะ
เก๋ กินแบบนี้จะข้าวให้
โอ้ ดึงไปดึงไป หนึ่ง สองสามสี่ห้าโอ้ยสิบกว่าสิบกว่า สิบพี่ดอกสิบพี่ดอก
ปาก
อย่าปากอย่าปาก
แน่เฮ็ดจังไหนยังเด่นก็ปลาเฉยอยู่
เออ
โอ้ยละนายคนนี้
เอาละครับเอาละครับ
ได้เฮ็ดแนวนั้นออกคนแล้ว
เออ
มันจะออก
มันออกหรอกจะไปออกทั้งไหนดี เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอ้ย
อย่าอย่าจอยเฮ็ดได้
บ่เบ้า บ่เบ้าบ่เบ้าสิบกว่าบ่เบ้าดอกนี้ครับ ใหญ่เฮ็ดพอจอยว่าโอ้จะตัวใหญ่ เออ
ไว้กับทายเอาบูอันนี้
เออ
ทายเอาบูบ่ได้บ้าน
นี่นี่ผู้วานผู้วานเออ
ว่าเลยเนี่ย
เออนี่นี่ครับพอจอยคนเก่าคนเดิมครับ จังหวะนี่เอาเอิง โอ้เบิดหมู่เลย เขาเบิดหมู่เลยเลยนี่เนาะ ไปครับดึงขึ้นมาเฮ้าบานดึงขึ้นมาเลย ปึ๊บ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 นักอยู่บ่พอโอ้ยบ่เบาสิบสิบบ่เบาโอ้ย
เอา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 หำหำเอานี้
เออ
เอานี้อะไร
เออ ของแท้ครับพ่อจอยเฮาของแท้ครับ
เนี่ยเรา
ของแท้อีหลีของแท้อีหลี แน่นอนหลายครับ ยกยกขึ้นจังหน่อยเบิ่งแล้วพ่อรุ่นยกยกขึ้นจังซี่ เอ้ยแน่นอนขนาด
เพิ่นนี่มีแต่มีหน้าที่ยกอย่างเดียวบ่กล้าวัน
โอ้พระจอยเห็ดขากจักโตจักโต หนึ่งสองสามสี่
ไผเฮ็ดเพิ่น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดโต
เฮ็ดตัว
สิบเอ็ดโต
ออกไปสอง
ออกสอง
ทำข้างนอก
หืมอะไรฮะ
นี่เด้ข้างนอก
มันปีนออก
ของแท้ครับดอกนี้
ปีนออกจังไรมาเว้าคัก
ดอกนี้จัดหนักจัดเต็มเลยว่าท่าน
เออ รอแง่ลางข้างนอกข้างในมันเอาเบิด นั่น
ครับนาน
โอ้ย
เอาเบิร์ดเอาเบิร์ดว่าท่านพ่อจอยมา
มาจ่อให้แม่ โอ้ยเขาก็ขึ้นมาเย็น
เออ
ชั่วโมงนึงที่ท่านมาท่านมาโอ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์อยู่
มา
เรียนจังได้กับเพิ่นมาทายซึกว่าหานี่เด้อทายเด้อ
เออ
ก็ทายอยู่
โอ้ยคำว่าหันพ่อจอยบ่ตึกเซ็ตผมเลยหัน
ก็บอกแล้วว่าให้พอทนเด้อร่งว่าแต่ผู้เพิ่นเสียไม่ร่งมึงแง่ว่าซั่นก็นั่งเฉยอยู่ เดี๋ยวด้วย ปลาเนี้ยเองเจียวตัวมันมันอะไรมันโตโร่หำ
เอากินอะไรบ้างเนี่ย
เจ้าพ่อ
โอ้ยคนต้นนั้นลงมาหันนี่เศร้าบ่อยู่หันนี่
อืม
นานเห็นบ่
สร้างให้ปลามีสิบตัว
เออ
เจ้าอยู่
เศร้าบ่อยู่เศร้าเศร้านำบ่ทัน โอ้แต่แม่ใหญ่ๆดอกนี้หาโลฮอดอยู่บ่ บ่ฮอดดอก
ไหว อ่าให้ผู้ทหารแล้วละ ไม่ดีก็แง่
อ่า
ยัง
ปีผล
ยังกันนั่งที่ก็มีอยู่ตัว
ได้เศร้าโตแล้วตอนนี้ได้เศร้าโตแล้ว
ก็มีอยู่เอา
เศร้ากลัวแล้วเอา
กันจักเอาเดินกันเดินกัน
ในเศร้าสอง
ตัวสองแล้ว
ผู้ทหาร สถานคนพี่คนตัว
สี่คนครับ
พี่กับผู้ทหารกันยังวะเออ
ตัวนี้สี่สี่สี่พูดได้นี่ ปลาที่ตึกขึ้นมา
พูดที่พูดนี่พูดเสียได้ก็มันลำนี่พูดพวกเป็นประโยชน์นี่พูดแม่งนี่นี่
สี่พูด
เอา
มีพูดพยาบาลได้นี่
เออ เออ เออมีพูดพยาบาลพร้อมเนาะ
พูดพยาบาลได้นี่บ่กล้าไว้คนนี้
เดี๋ยวแล้วบ่ โอ้ ปดมันเบิดอยู่มันถึกหลายหลายบ่
เอาเดินกันบ้าบาดจักโล
เจ็ดตัวสิบเอ็ดหาดู
โอ้สิบ
เราดีๆได้ที่ก็มีที่เขามาได้มานี่
หาโลอยู่ดอก สามหก
หาดูหาดู
กระเป๋านั่น
สิบเอ็ดอีดีประมาณสี่โลห้าโลอยู่ดอก
บ่บ่ให้
หาดูหาดู
หาโลว่าซั่นดอกนี้ครับสิบเอ็ดโตหาโล
ไม่ได้รุ่นเลย
พอดึงขึ้นมาน้ำหนักตึงๆมาติ
โอ้ยตายเนาะจิตามาอยู่เนาะ
พอสูตรหมู่เดียวเรียนวนไปวนมาอยู่ ไม่ตายอีเนาะ
จะได้ของมาเบิดตัง
เออมารวมกันเลยบาดนี้
ตายเหตุแต่พี่ลงพูน
ชาวบ้านบ่ถึง
โอ้ยตัวนี้มันขึ้นงามกว่าว่ามันอ๋ออยู่หลุมเหมือนกัน
เออ
ไป มันมีหมองดีเนี่ย
เอา เอาเอา มาใส่เอามาใส่
ตายเบิด
หาได้ผ่าน
เอา หัวสู้
ปีนออก
เขาบ่ได้เพราะอยากห้องอยากไห้เนาะพื้นแหพื้นนี่เนาะ ปลดครับปลดปลดช่วงนี้เอา
แต่คอยมือว่านมืออะไร
มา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  มาใส่ให้เบิด เดี๋ยวอีกสองคิวคำพอดี
มันก็ถือผู้ละหาไปมาได้หลายกูมู
เออ
ไปมาสิบสามสิบสาม
เฮ้ยมาสิบสองสิบสองสิบสาม
ไปลงก็หาเดี๋ยวผมก็ถือผู้ละหาท่านตัว
เอา เออ โอ้ขันร่วมยอดกันมื้อนี้ปลาเกือบสี่สิบเลยเนาะ
เราเป่าใส่ละ เราพิจารณาฟังก่อน
เออโอ้สิสั่งตาสั่งได้บ่อยู่ไสตาสั่ง
หาเพิ่นเอามานำจะได้
มามาอยู่
โอ้เอาตาสั่งมาพร้อมมาซั่น สั่งมันก่อนน่ะอยู่ไสอยู่เทิงมันบ่ได้อยู่นี่
ในกระเป๋าอยู่นี่
ไส
นี่คนเอากระเป๋าไป นี่นั่งแดง
โหเอาครับ พอสีสิเฮ็ดแล้วพอจอย พอจอยเมื่อยแล้วว่าซั่น
นี่กระเป๋าแดง
ตึกผู้เดียวเลยเป็นสาวเว้ยสิบ่เมื่อยจังได๋เนาะ
ไม่แล้ว
เมื่อยแล้วพอจอยว่าเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
ทางก่อนทางก่อนทางก่อนเดี๋ยวทางเดี๋ยวก่อน
นี่ครับ ตัวเฮาตึก นี่เสือพ่นน้ำเฮาก็ได้มื้อนี้ เสือพ่นน้ำเฮาก็ได้ครับ อยู่ในนี่จักโตสิบบ่อยู่ในนี่ นี่ตรงเดียวสิบเอ็ดโอ้สิสั่งพร้อมบ่ มามามาสั่งเมืองพ่อซั่น ขึ้นมาสั่งเมือง มันหายของใจเบิ่งกันน่ะ โอ้ผมอะ เกือบหาเด้อนี่ เกือบหาเกือบหายกเบิ่งเนาะ
มันหาที่นี่
เออสั่งเบิ่งสั่งเบิ่งอยากสั่งให้พี่น้องเบิ่งครับซั่น ขอโทษมาโอ้นี่ก็เอาประมองมาล่ะ ปลาเสือพ่นน้ำพ่อมา ซ้ำนั่นก็เลยเงินลอยได้นั่นเนาะ โน้
ตอนนี้เป็นของเนี่ย
ใส่ก็ได้ผู้นี้ครับผู้นี้ละเพิ่นได้สิบสองตัวสิบสามตัวผู้เดียวเลย อ้าวท่านก็เบิดบ่บัด
ทานบดบ่เนาะ
<laughs>
ทางกูบ่
เออสั่งเบิ่งนี่
เขาทาน
คือบ่ติด
มันบ่ติดเบิ่งก่อน
เอาท่านเอาท่านออกเบิ่ง
โอ้ยไปสั่งกระต่ายดา
แต่ทั้งกระต่ายบ่ได้สั่งซ้ำ <laughs> คิวพอซีครับบาดนี้รอครับ จังน้อยก็ขึ้น
ทานบดบดทานบด
ทานเบิดได้บ่ได้สั่งซ้ำ
หามึงเอ้ยทาน
บ่ได้สั่งซ้ำแต่ว่าหาโลบ่อยู่ดอกเนาะ ว่านหาโลนะครับนะ
ตาย
มันจะแม่ใหญ่ๆงามๆเลยนี่นะ มีตัวบักใหญ่เนาะ
ทานก็จังได้ใหม่อยู่ บดอายุเนาะ
มีตัวอ้วนๆครับช่วงนี้ปลา
แม่น
ปลาหมูเฮามันแห้งเลยครับ มันแห้งในช่วงนี้ไปครับ หาเบิ่งหลอบผู้สีครับผม
ไปเด้อเงิน
เอาแม่นั่น
กูคือเกลียดให้พ่อกูเถอะเด้ผักขวางเลย
ไปแต่ละเรื่องบ่ฮอด
ฉันบอกว่าจะเฮาเว้าเป็น
ปลาหลายตัว
เรื่องต้นจำขี้หิน
โอ้ย
เขาเฮ้ยเขา
เขาเบียกหลาย
เขาต้นตำหิน ยังแล้วโอ้ย เขาต้นตำหิน ไปจนหัวจะจำหินจะงูกลับมาเว้ย
ปลาจนงูกลับเนาะ
เพราะว่าให้เจ้าไปรับมันเจ้าไปจ่อจ้า
โอ้
เจ้าบ่เห็นปลา
ไปจ่อไปจ้าเขาเอาวานหลังทางด้วย
ปลาบ่เห็นครับ
บ่บ่วานบ่
ปลามาแต่ว่าพากันบ่เห็นปลา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปงวดแล้ว
ปลาจะได้อวยกลับครับ
เอาแม่เอาแม่ไปแล้วเขาเลยเนี่ย
เขาแล้วเขาแล้วนี่ตั้งนานโอ้เคลื่อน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 
นี่
เดี๋ยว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  โอ้
บ่มีเด้อ
ลงก็ได้
มีแต่แม่บักใหญ่เลย
ทางบ่มีบ่มี
ลงได้
มันก็กินหรอ
มันต้องมุมนี้มาหันนั่น
รู้พี่คนเรียบร้อยเบิ่งในทางนี้บ่
โอ้ เขาเขาเริ่มเริ่มเริ่มเขาแล้วเริ่มเขาแล้ว ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น รอมานี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเต็มครับ รอครับรอรอ อยู่ไสป่า
มีจังอ้ายังใส่มะม่วงอยู่ป่าน่ะ
นั่นเด้เด้เหลืออยู่เหลืออยู่
พวกขาย
มาลงมาเอาแม่พ่อยังมา มาเอาปลา
เนี่ย
เราไปบ้านใกล้ผู้
ไปแล้ว
เอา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  เหลือหลายตัวอยู่เหลือหลายตัวอยู่
ออกอีกแล้วไฟจะมาออกอีกแล้ว ขาดบ่ ความขาดไปแล้วตัวนึง
ปลาสองสามปลาสองสามตัวอยู่ได้
ปลาสามโซนขาดไปแล้ว เอาไปขาดไปแล้ว
โอ้ยผู้ลงก็ซ่าลงซ่าซ่า
แค่ขาดมันขาดไปเลย
เหลืออยู่เนี่ยนั่น
ขาดไปแล้ว เห็นเอาโถมันแล่นพุ่น
เหลือจากตัวเนาะบัดนี้เนาะ
เอ๊ะมาเห็นมันอยู่พี่ว่อนว่อนว่อนเห็นมันอยู่พี่
ปลามันปลามานี่แม่นบ่ มันเลาะมานี่แม่นบ่นี่
ขาดไปแล้วยังตัวเดียวเด้อนี่เด้อ
ปลาสามตัว
ปลาสามตัวเดียวมันขาดไปแล้ว
มันขาดหรือมันรอด
ขาดขาดขาด
ชาวบ้านเขาต้องเรียนเรื่อง
ขาก็เห็นอยู่พี่ก็เห็นอยู่ซื้อเจ้าพี่ได้
ชาวบ้านเขาต้องผ่าน
ผ่านทางห้องชาวบ้านก็แห้งไงล่ะ
<laughs>
เหลือตัวเดียวยืนบ่
สองตัวอยู่ดอก
มาปลาสามตัวไปตัวหนึ่งแล้วมันขาดยังวะ เหลือตัวเดียวยังวะมันขาดไปไหนยังวะ
เหลือตัวเดียว
มันขาดไปแล้วม้วนน่ะยังวะ
บ้าก็จะขาดวะ
โว้ยปลามตัวใหญ่เติบเด้อ
โอ้
เหลือตัวเดียวก็ยังวะมันขาดแล้วยังวะ
ย เหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียว
ขาดไปอีกไปแล้วตัวเด็กเลย
เกือบขาดอีก
ขาดแล้ววะ มันปุดโล
แหขาดแหขาด ปจอยครับเป็นคนตึกไข่พ่อมาครับดอกนี้ ปลาเขาประมาณสามสี่สิบพุ่นโอ้ ปลาเขาหลายนี่มันเลาะเลาะมานี่ครับมันมืด
เดี๋ยวว่าไหนพ่อโตอยู่
เขาเนี่ยมาเห็นเนาะมันมืดเนาะ
ได้เหรอได้ปลา
หาคิวต่อไปคิวพอจะลงครับบัน
ได้ปลา
ของแท้สิลงแล้วครับ นั่งถ่ายอยู่บางหัน นี่ครับได้ตัวหนึงครับโอ้ตัวใหญ่ยีดอกเอา มันละละ
ที่ได้
โอ้ย มันขาดออกสองครับ ขาดออกสองตัวเนาะ ไปต่อเราคิวพอนรงครับรอบนี้ มันมืดแน่ครับมันเนี่ยไม่ค่อยเห็นป่ามันมันขึมครับ นี่ครับมันสิเขามหันมันเขามาซื้อนี่ ไหลมานี่มันก็เวียนมานี่ รอรอบ รอรอบต่อไปครับบาดนี้เอา
พ่อโอ้ยไปดึงแหไป้เฮ็ดหยังล่ะ
เอ ย เสือกสั่น
โอ้ยเดี๋ยวไปดึงแหไหวบานเนี่ย โอ้ยท่านหมอไปดึงแหไหว โอ
เสือก้สั่นโอ้ยเสือกสั่นได้ครับบ่บ่บ่ถึงป่า
ย โอ้ยเดี๋ยวไปตกแหไหว บ่ถึงมันถึงอยู่มันอันนั้นแหมันทก
แบบมันยาก
โอ้
ไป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 พ่อจอยไปเฮ็ดเบิ่ง เอาคิ้วคิ้วคุยคิ้วคิ้วพอสีปลาตัวเดียวนี่นะแต่ว่าให้พ่อจอยเฮ็ดซับมันหมันมื้อนี้
มันกูบ่
โอ้ยสิมากูบอกกูบอกอยู่นี่ โอ้ย บ่ถึงครับเสือกของแหของเลยบ่ถึงปลาซ้ำ พรงหวานโอ้ย
กอดไป
ชมหน้ามาปลาใหญ่เลยครับมื้อนี้สิบสามตัวเลยครับ
เอาครับเอาแล้วสองตัวปลาสองตัวหั่นนะ โอ้หลายอยู่ตัวนี้หลายอยู่ตัวนี้ลงเอาแม่ไปจับเสือกแม่ผู้พี่ <laughs> ฝุ่นอยู่ฝุ่นตัวหนึ่งฝุ่น เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  หาหกตัวอยู่ดอก เอาละครับ สี่โมงแรงพอดีครับมื้อนี้ สงสัยสิเป็นดอกสุดท้ายละของเฮามื้อนี้ ค่ำแล้ว ค่ำแล้วครับค่ำแล้วอยู่ส่วนผุนมีตัวหนึ่งเด้อส่วนนั่งผุนส่วนนั่งกี่หินผุน เห็นบ่เนี่ยผุนยังแลนอยู่ผุนมันตัวใหญ่แต่มันซับมันบ่ซับตา ห้า หกเจ็ดโตครับเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดโต สามห้าเจ็ดโตเจ็ดโตครับดอกนี้ อ่า ส่งคำคำกับสี่โมงแรง ภาษีเฮาจัด ตึกเองลงเองครับจังหวะนี้ ตึกเองลงเองเลยครับ พอวีเฮาเป็นคนถือเสือกเนาะ จักโตโอ้ย เจ็ดแปดโตหุ่นตัว พี่ละ
นี่นะนี่นะนี่นะ
ดึงดึงฮะ เอ้ย นี่ครับอันนี้ดึงตัวนี้ผู้คุมผู้คุมผู้คุมงานแต่คนตื้อคนลงอยู่หุ่น เออ ของเทียครับ เจ็กโตเก็ตบ่ แน่ก็ว่าแปดเก้าโตหุ่นเนาะบัดนี้เนาะ
ไผเฮ็ดเพิ่นไผเฮ็ดเพิ่น
นะดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา มาดึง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  ดึงปลาสองคนก็ดึงปลาบ่ขึ้นนี่อย่างนี้โอ้ย อ่าดึงขึ้นมา อ้าวเขากระดุมพ่อบ้านนี้ เอาละครับ เอาสาวซอยกันสองคนเอาสาวสาวสาว เออ เรียบร้อยครับ ขึ้นโคกขึ้นฟังเรียบร้อย จักโต นับแต้มนับแต้ม one two three four five
หกเจ็ดแปดแปดเก้าเลยละ
โอ้ตัวนี้ขย้อนบ่ซับเริ่มตัวใหญ่เนาะ
ไงเนี่ยดูขาที่
เออ สาม
สาม
เจ็ด
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดอ่ะแปดโตแปดโต
ปวดด้วยปวดด้วย
ปลด
เมื่อได้ได้บัน
เมื่อแล้วพ่อได้
ปลดกลับบ้านครับบ้านนี่
เนี่ยนี่แล้วพญามาครับพญาโรคแล้วเกียด
อ่ะ อ้าวกลับบ้านครับภาษีเฮาปิดฉากเลยสวยครับมื้อนี้
ว่าละให้ใหญ่เราก็ช่วยแล้ว
นี่นะครับก็สิประมาณนี้แล้วเนาะเฮาผมก็สิได้เดินทางกลับเพราะมันสี่โมงแลงแล้ว ค่ำแล้วมื้อหน้าสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับ
สามกับรถเอาเดี๋ยวสองคิวก่อนพ่อแล้ว
อ้าว
เดี๋ยว
ปลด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  ปลดเดี๋ยวผมจะสิไปสรุปอยู่ถึงนะครับเนาะ ว่าสิได้จักโตเนาะ ถ้ามีตัวยังไง เอ้ยเบิ่ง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  โอ้ก้อยปลาบ่เนี่ย
ปล่อยปลา
หมุดเหนียวใส่เต็มเบิดแล้วครับก้อยปลาในรังเฮาเต็มแล้วในรังจนเลยใส่สอบครับเหลือใส่สอบมื้อนี้ ประมาณสามสิบแต้มครับมื้อนี้ ปลาสูตร
เพื่อมานั่งเลยเด้อมันบ่
ปลากัวเฮาสามสิบแต้ม
มันมันได้อะไร
อ่า ตัวนี้ที่ครับแม่ใหญ่แฮง โอ้แม่บักใหญ่เลย
เอาแล้วมาได้แล้วมา
อ้าว ครับมื้อนี้เฮาสิประมาณนี้แหละครับมื้อหน้าสิมาอัปเดตให้พี่น้องเมืองใหม่เนาะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องกลับบ้านนานะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ